ท่านต่อไปที่จะมาพบพูด กับพี่น้องของเรานะครับมาพบปะพี่น้องของเรานะครับขอเชิญรองศาสตราจารย์ดรภคพลอนุฤทธิ์ครับ
คนเสื้อแดง แดงทั้งแผ่นดิน อยากพูดแบบนี้มานานแล้วนะครับวันนี้ครั้งแรกที่ได้มานะครับสวัสดีครับผมภคพลอนุฤทธิ์ครับ มาตลอดนะครับวันนี้ได้เป็นครั้งแรกที่มาบนเวทีนะฮะตอนมานะครับก็ไปอยู่ข้างหลังนะครับก็ได้คุยกับพี่ๆสื่อเยอะแยะนะครับก็ได้เจอหน้าค่าตากันมา ก็ปกติแล้วเราจะมีสำนักข่าวนะฮะที่มาประจำมาชั่วคราวมาค้างคืนอะไรก็ว่าไปเขาก็จะวนกันมานะฮะทุกช่องข่าวแต่นอกเหนือจากสำนักข่าวนะฮะหลักเนี่ยก็จะมีสำนักข่าวหรือว่าถือกล้องกันมาเองฮะมามาด้วยความเต็มใจ นะมามาแบบว่าไม่ต้องมีใครว่าจ้างจ้างตัวเองมา ไม่ใช่เงินที่จ้างมาแต่หัวใจประชาธิปไตยที่จ้างเขามาครับ ค่าน้ำมันจะเท่าไหร่ก็ตามครับสู้ค่าน้ำใจที่ทำไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพื่อคนทุกคนนะฮะ พอพูดถึงเรื่องสื่อปั๊บผมก็ย้อนไปฮะเมื่อประมาณน่าจะ สี่ห้า ปีที่แล้ว สี่ห้า ปีที่แล้วครับผมจะมีเพื่อนรุ่นพี่เยอะนะฮะที่ว่าเรียนอังกฤษมาด้วยกัน แต่ตอนหลังมานะฮะพอกลับมาเมืองไทยต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปตามสาขางานตัวเองฮะก็ไปอยู่ที่สำนักข่าวสำนักหนึ่งครับซึ่งก็น่าจะรู้กันว่าเป็นของพรรคเก่าแก่นะฮะซึ่งหุ้นกันกับทางต่างชาตินะครับปากก็ด่าต่างชาติไปนะฮะก็เขาก็เชิญผมครับชวนผมเฮ้ยนะฮะเฮ้ยเอ็กซ์ผมชื่อเล่นชื่อเอ็กซ์นะครับ ไปนี่ไหมไปวางแผนสร้างสื่อสร้างภาพให้กับพรรคพรรคหนึ่ง ผมก็บอกว่าพรรคไหนพี่ก็เนี่ยแหละพรรคที่มึงเกลียดเนี่ยแหละที่มึงด่าทุกวันเนี่ยที่เราเห็นสันดานเนี่ยสมัยตลอดเวลาที่อยู่อังกฤษเนี่ย โอ้พี่มันเป็นอย่างนั้นผมคงไม่ไปหรอกอ่าผมก็ไม่ได้ไปนะครับ แต่ท้ายสุดครับหลังจากนั้นมาประมาณ สองสาม ปีฮะเขาก็ไป เจอคนที่ยอมที่จะ รับเงินเพื่อที่จะสร้างภาพสร้างสื่อสร้างสรรค์ปั้นข่าวมากมายนะฮะว่ากันว่าไป ได้ทีมของมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งนะครับที่ไหนไว้ไปดูรายชื่อของที่ปรึกษาภาคเก่าแก่แล้วกันนะฮะก็ปรากฏว่าหน้าที่ไม่มีอะไรมากครับ สร้างเรื่อง ปั้นตัวการ์ตูน นะฮะปั้นนู่นปั้นเรื่องปั้นเราเต็มที่นะครับและใช้เวลาอย่างนั้นผ่านช่องข่าวไปโดยสำนักข่าวบางบางบางแห่งแล้วก็ออกมาเป็นไอทีวีต่างๆพวกนี้นะฮะไม่น่าเชื่อนะครับเพื่อนๆผมเนี่ยนะฮะที่เคยอยู่อังกฤษจากสมัยก่อนนะจริตดูกันนะครับเอ่อ C เอ็น เอ็น บี บี ซี เดี๋ยวนี้ไม่ดูครับรู้จักอย่างเดียวครับเราเรียกกันว่า เอส ที วี บ้างเราเรียกว่าอะไรบ้าง S แปลว่าตูดนะครับ เอ เอส ที วี เนี่ยนะฮะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หรือว่าทีวีสีฟ้าฟางอย่าง Blue Sky อย่างเงี้ยนะครับในหลายๆมุมเขาก็ดีนะฮะผมก็เห็นด้วยนะครับการที่มีช่องให้เลือกหลายอย่างแต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าเขาหยุดที่จะรับสื่อต่างๆแล้วก็มารับเรื่องพวกนี้ นะฮะคือไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีพรรคการเมือง เข้าใจว่าผมจากบ้านเกิดเมืองนอนไปนานนะผมกลับมาเมืองไทยไม่อยากจะเชื่อว่ามีพรรคการเมืองซึ่งใช้ชื่อว่าพรรคการเมืองแล้วบอกว่าเก่าแก่วันๆไม่มีอะไรครับนั่งคิดกันฮะว่าจะโกหก ตอแหลอย่างไรดี หลายคนครับจบปริญญาตรีอยู่ตั้งแต่เล็กนะฮะจากบ้านเกิดไปอยู่ที่นู่นแต่วันๆไม่มีอะไรครับกลับมาโกหกให้คนบนผืนแผ่นดินเกิดของตัวเอง เงี้ยว นะฮะผมก็เลยไม่รับงานตอนนั้นครับมารู้ตอนหลังครับว่า พรรคเก่าแก่บางพรรคเนี่ยใช้งบประมาณปีละประมาณสองร้อยถึงสามร้อยล้านบาท ไม่น่าเรามันถึงได้โง่กันขนาดนี้ นะครับก็แต่พูดถึงก็คือน้ำลายเหมือนกันอ่ะไม่กูไม่รู้นี่หว่าว่าสองร้อยล้านกูไปนานแล้ว แต่ไม่หรอกครับพูดเล่นนะฮะไอ้เรื่องสองร้อยล้านสามร้อยล้านที่จะจ้างสื่อโกหกตอแหลเพื่อล้มล้างฝ่ายประชาธิปไตยมันเป็นเรื่องเล็ก เพราะผมเชื่อว่าทุกคนที่มาวันนี้รวมทั้งผมด้วยนะฮะไม่ได้มาเพื่อตัวเองแต่มาเพื่อลูกเพื่อหลานเหลนโหลนหลิมหลอยหลิมลี่ให้มันมีประชาธิปไตยกันสักที นะครับคุณไปรับร้อยล้านสองร้อยล้านสามร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านมันไม่เท่ากับความชิบหายที่ประเทศนี้จะไม่ได้อีกไม่รู้กี่ล้านล้านล้านสองล้านล้านเขาจะมีรถไฟความเร็วสูงมึงก็ไม่ให้เขาไม่มีประเทศไหนหรอกครับที่แม่งเสียเงินสองล้านล้านแล้วแม่งเอาคืนทุนไม่ได้ มันไม่มีประเทศไหนหรอกครับ ที่มีความเร็วความสะดวกแล้วต่างชาติเขามานะต้องเที่ยวมาคนในประเทศเขาไม่สามารถที่จะใช้แล้วเกิดประโยชน์ได้ นะครับวันนี้ก็หอมปากหอมคอเท่านี้นะฮะผมมาผมไม่ได้มี หมวกใหญ่เหมือนคุณลุงหมวกใหญ่นะครับแต่มาด้วยใจที่ใหญ่มาก วันนี้ไม่มีอะไรครับทุกคนสบายดีไหมครับวันนี้ วันนี้ ไม่ได้มีอะไรมาฝากแต่ว่าในเมื่อพระกมลจะมาผมก็เลยสั่งเบิกฟ้าไม่มีแดดกันวันนี้ชิวๆไหมครับ แล้วพบกันใหม่นะครับถ้าคิดถึงกันก็ทุกวันอาทิตย์นะครับ สิบเอ็ดโมงช่อง ยู ดี ดี สวัสดีครับ
ขอบคุณรองศาสตราจารย์ดรภคพลอนุฤทธิ์นะครับ